อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัส สะ ว่าตามนะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง
วรรณคดีเนี่ยพ่อขุนช้างเนี่ย เป็นผู้มั่งคั่งโดยทรัพย์สินเงินทอง เพราะฉะนั้น ขอโชคขอลาภขอเงินขอทองก็ ขอเรียนอีกครั้งนะครับเมื่อตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางสุรพัฒน์สุพรรณบุรีนะครับ ก็มีกาแฟมีโอวัลตินนะครับมีไก่ลวก มาบริการแก่สาธุชน เชิญได้นะครับมีเจ้าหน้าที่ บริการ แล้วก็ ขณะนี้ไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยง ท่านที่มาเนี่ย ช่างภาพนะครับท่านที่มาบริการเนี่ย โดยจิตอาสานะครับแต่ช่างภาพเพียงติดตามก็ดีช่างวิเชียรวิเชียรวีโอก็ดี เอส พี ไรเดอร์หรือว่าอ้วนภูพันธ์เนี่ย มาด้วยความจิตอาสา
นี่ครับโรง
ถ่ายรูปตายเลย